ไปที่กองทัพภาคที่ 2 นะคะ ซึ่งมีการจัดกิจกรรมอุปสมบทหมู่เฉลิมพระเกียรติเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ พระปรเมนทรมหารามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ เนื่องในวโรกาสนะคะ วันเฉลิมพระชนมพรรษา 68 พรรษา ในวันที่ 28 กรกฎาคม 2563 และสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ ที่ศาลาการประเรียนวัดอีสานตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครราชสีมา กองทัพภาคที่ 2 นะคะ ได้จัดพิธีขลิบผมนาคค่ะ ที่จะทำการอุปสมบท และกำลังพลที่ได้แสดงเจตนารมณ์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล โดยมีการคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย การปฏิบัติตัวตามรูปแบบใหม่นะคะ New Normal รักษาระยะห่างทางสังคมด้วยค่ะ
สำหรับในพิธีขลิบผมนาคค่ะได้มีพลตรีราชันประจันตเสนเลขาธิการรักษาความมั่นคงภายในภาค 2 ได้เป็นประธาน พร้อมด้วยคณะนายทหารและญาติผู้อุปสมบทได้ร่วมในพิธีค่ะ พร้อมกับได้มีผู้เข้าร่วมบรรพชาจำนวน 104 นาย จากหน่วยที่ได้รับสมัครเข้ามาเพื่ออุปสมบทหมู่ถวายเป็นพระราชกุศลทั้งนี้กิจกรรมอุปสมบทหมู่เฉลิมพระเกียรติเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 68 พรรษาในวันที่ 28 กรกฎาคม 2563 และสมเด็จพระบรมราชินีพันปีหลวงค่ะ
การอุปสมบทในครั้งนี้นะคะ นาคทุกรูปสมัครใจแล้วก็ยินดีที่จะขอบวชด้วยตนเองเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 68 พรรษา ในวันที่ 28 กรกฎาคม 2563 และสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อให้ทรงมีพระวรากายที่แข็งแรงสมบูรณ์ ทรงพระเกษมสำราญและขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน เป็นร่มโพร่มไทรของปวงชนชาวไทยตลอดกาลนานค่ะ